มันกระโดดขึ้นมาจากน้ำบ่ลูก
ใช่น่ะ
ไหน
กระโดดอยู่แบบเนี้ยน่ะ
เอ้า <laughs> น้องกบเพิ่นกระโดดขึ้นมาจากน้ำเพิ่นว่านะ มันตกใจหนูหรือเปล่า
ไม่ เมื่อกี้หนูอยู่ตรงนู้น
แล้วมันก็กระโดดขึ้นมาเหรอ
ขึ้นมา
โอ้ น้องกบกระโดดขึ้นมา ขึ้นมาเฮ็ดหยัง <laughs> เต้นดวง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 เลยค่ะ เบิ่งสาวน้อยสิจับเอาเพิ่นค่ะ นี่ เอ้า นี่ นี่
ลงน้ำไปเลย
เอาไป เบิ่งดู ไปปล่อย อ่ะ ถือมาหน่อยลูก เดี๋ยวเพิ่นลงน้ำก่อนค่ะ <laughs> กระโดดขึ้นมาเฮ็ดหยังเหรอ นี่ อีหล่าน้อยงมคุบเอาเพิ่นบ่ทันค่ะ เพิ่นว่าอยู่ซื่อๆก็กระโดดขึ้นมา สงสัยสิงอนอีหล่าน้อยต้นหอมหรือเปล่า <laughs> อ่ะ เดี๋ยวสาวน้อยสิปล่อยเพิ่นลงไปค่ะ ไป บุ๊บบุ๊บ ไปแล้วคุณ มันไม่ใช่เจ้าตะมุตะมิแล้วนะ
ไม่ เอ้ย อะไรกัด อะไรกัด
อุ้ย กบเฮาค่ะ อึบ อุ้ย อึบ อุ้ย ว้าย ดีดน้ำซะอีก ตอนนี้ก็ถือว่าคุ้นละค่ะ น้องกบเฮานะคะ บ่ค่อยย้านเฮาดอกค่ะ เพิ่นก็ให้เฮาจับเฮาเล่นอยู่เนาะ อ่ะ โอเค ไปละ คลิปนี้แค่มาจับกบลงบ่อค่ะ บ๊ายบาย